วันที่7เ็เดือนธันวานะครับวันนี้เป็นวันที่16นะครับแบบน,นี้วันที่7เดือนธันวาคมพุทธศักราชสองห้เป็นวันที่16 ที่ข้าพเจ้าในจีระพงศ์มีแชร์ขอถวายเสียงสดถัทยายพระสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าทรงตั้งมัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัคาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องด้วยเถิด <c oughs> บทที่หนึ่งจุลนุมเทวดาสมันตาจะก,ก่าว่าเวสุอัตตาคัจฉันตุเทวตาสัทธมังมนุษย์ราชัสะสุนันตุ สักับโมขะทังสักเคกาเมจารูเปคิลิสิกะรัตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัเถจะคาเมตาลุวนะนขะหาเถเนเคหวัตุมหิเขเตภุมมาจะยันตุเทวาชาลทะระวิสมยักขะคันทัพะนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวะ จะนางสาเทวุเมสุนันตุธรรมสวรกาโรอยัมพันตาธรรมสวรกาโรอยัมพันตาธรรมสวรกาโรอยัมพันตาบทที่สองบทส่วนนวสการพระเจ้านะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะกวาโตอระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะปะกวาโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะบทที่สามบทส่วนไตรสนาคม พุทธังสารนังคจฉามีธรรมังสารนังคจฉามีสังขังสารนังคจฉามีตุติยัมปิพุทธังสารนังคจฉามีทุติยัมปิธรรมังสารนังคจฉามีตุติยัมปิสังขังสารนังคจฉามีตาติยัมปิพุทธังสารนังคจฉามีตาติยัมปิธรรมังสารนังคจฉามีตาติยัมปิสังขังสารนังคจฉามี คนที่สีบวชสวดสัจจกิริยทาท่านัตถิเมศระนังอัญญพุทโธเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมศระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทานัตถิเมศระนังอัญญสังโฆเมสระนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสธิเมโหตุสัพพทา